สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เจตาวางแนวทางฮานอยคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยรูดสามนอยฮานอยมีทุกมื้อเนาะ ของหมู่บ้านนี่ค่ะ วันที่สามสิบเนาะ วันที่สามสิบของเจตาเข้าไปแค่เบิ้ลค่ะ เบิ้ลหกหกเนาะ ฮานอยของเจตาหมู่บ้านนี่ค่ะ วันที่สามสิบเนาะ มื้อนี้วันที่ วันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่ง มาไปใหม่กัน รูดสามน้อย รูดสามน้อยจะมีรอบพิเศษ ปกติ วี ไอ พี ค่ะ พิเศษก็ห้าโมงครึ่ง ปกติก็หกโมงครึ่งเนาะค่ะ วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะ มีเสียงรถแล่นรบกวนในจักหน่อยเด้อค่ะ รบกวนในจักหน่อยขอโทษขออภัยหลายๆ เอามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งวันที่หนึ่ง รูดสามน้อยของเจตาเนาะค่ะ รูดสามน้อยของเจตา วิ่งรูดจะมีแปดกับสองค่ะ แปดกับสอง เด่นที่แปดเนาะ คลิปนี้จะมีหกหางเด้อค่ะพี่น้อง หกหาง สองตัวหกหาง สองแปด สองเก้า สองเจ็ดค่ะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เบิ้ลก็จะมีสองสองกับแปดแปด สามตัวสามหาง สองแปดสาม สองแปดสี่ สองสองแปดค่ะ วันที่หนึ่งมื้อนี้เนาะ มื้อแลง ไปลุ้นกันฮานอยเนาะค่ะ รูดสามน้อยเนาะ แคปหน้าจอค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะ แคปหน้าจอไปต่อฮานอยมื้อแลงค่ะ นี่ก็จะเป็นแนวทางของชอชัยชาญเนาะค่ะ ชอชัยชาญเพิ่นก็เข้าไป ปกติเนาะค่ะ เบิ้ลสองสองเนาะ ล่างออกสองสองของเพิ่นเข้าไปโตเบิ้ลเนาะค่ะ รอบปกติ เข้าไปหนึ่งรอบเนาะค่ะ ก็ถือว่าบ่หลุดเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณช่อชัยชาญเนาะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะค่ะ รูดสามน้อยของเพิ่นก็เข้าไปอยู่ รอบหนึ่งเนาะค่ะ ตัวไม้เพิ่นให้มาแล้วค่ะ ตัวไม้ เดี๋ยวแคปหน้าจอเด้อค่ะใครจะไปต่อ มีผู้ใดมักไปชอบเนาะ รูดสามน้อยของชอชัยชาญค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นมื้อนี้ก็จะมี ห้า ศูนย์กับห้าค่ะ สองตัวหกหาง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ห้าสี่ ห้าสาม ห้าสองค่ะ เบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์ห้าห้า สามตัวสามหาง ศูนย์ห้าสี่ ศูนย์ห้าสาม ห้าห้าศูนย์ค่ะ ไปรูดสามน้อยกันกับช่อชัยชาญเนาะค่ะ เน้นเจาะเป็นก็จะมีศูนย์ห้าค่ะ กับศูนย์สาม ห้าสอง เด่นตัวเดียวสาม สามตัวค่ะ เด่นหางเดียวเนาะ ห้าห้าศูนย์ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปจะไปต่อครับ ชอชัยชาญเนาะ มาเบิ่งของเจปากแดงค่ะ เจปากแดงเข้า เข้าไปอยู่นะคะ เข้าไปสองสองรอบปกติ แล้วก็รอบพิเศษเนาะค่ะ เพิ่นเข้าไป ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะ เจ เจปากแดง รูดสามน้อยกราบขอบคุณขอบคุณเจปากแดงค่ะ ที่เอามาวางทางช่องเนาะ เจปากแดงก็ถือว่าบ่หลุดเข้าตัวเบิ้ล เบิ้ล สองสองเนาะค่ะ แล้วก็แปดศูนย์แบบบ่ต้องกลับเนาะค่ะ ของเจปากแดง มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ รูดสามน้อยของเจปากแดงเนาะ ดูตัวใหม่เนาะค่ะ หนึ่งพฤษภามื้อนี้ค่ะ วันพฤหัสเนาะ หนึ่งพฤษภาเนาะ รูดสามน้อยค่ะ วิ่งรูด เจ็ดกับสี่ค่ะ สองตัวหกหาง เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกค่ะ สี่สองสี่หนึ่งสี่ศูนย์ เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ด สี่สี่ สามตัวสามหางค่ะ เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ เบิ้ล ตัวเบิ้ลตัวรูดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง มาได้เนาะ เมื่อวานนี้ก็มา สามหางค่ะ สองตัว เจ็ดสี่ สี่สอง สี่ศูนย์ สามตัวหนึ่งหาง เจ็ดเจ็ดสี่ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจปากแดงเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะพี่น้อง แนวทางของฮานอยเฮามักเฮาก็จัดไปเอาตามที่เฮาชอบนะคะพิจารณาเอา เอาที่เราชอบ เอาแคปหน้าจอค่ะ ต่อไปจะเป็นของใคร รูดสามน้อยค่ะ เป็นของอเพชรนะคะ อเพชรวันที่ สามสิบ ลดไปค่ะของอเพชรบ่เดินเนาะ สองตัวไม่มานะคะ สองตัวบ่เข้าบ่เดิน มีแค่เจ็ดตัวเดียวเนาะค่ะของอเพชร กะไปไม่กันเนาะค่ะให้กำลังแรงใจคือเขากราบขอโทษขออภัยเนาะแนวทางเพิ่นบ่เข้า แนวทางหลุดไปก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณอเพชรค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆมาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่มื้อนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนาะค่ะ อเพชรให้มาแล้ว หนึ่งพฤษภาคมเนาะ เตรียมแคปหน้าจอค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะฝากกดติดตามเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ทั้งช่องน้อยๆของเจตาค่ะ ฮานอยค่ะ ของอเพชรรูดสามน้อย จะมีหนึ่งกับสี่ค่ะ สองตัวหกหางหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสอง สี่เก้าสี่แปดสี่เจ็ดค่ะเบิ้ลก็จะหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่เนาะ สามตัวสามหางหนึ่งสี่เก้าหนึ่งสี่แปดสี่สี่หนึ่งค่ะ หนึ่งพฤษภาเมื่อแรกนี้รูดสามน้อยเนาะใครจะไปห้าน้อยกับอเพชร เนาะค่ะ มีทุกมือเนาะค่ะ ฮานอยเนาะ ของเจตาก็มีสามรอบค่ะรูดสามน้อยทุกวันเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาให้กำลังแรงใจเอาต่อไปค่ะแคปหน้าจอของอเพชรถ้าใครจะตามเนาะ ไปกับอเพชรแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ต่อไปเป็นของ ล็อกเทียนเนาะค่ะล็อกเทียนทะเล ล็อกเทียนทะเลเพิ่นก็เข้าไปอยู่รอบหนึ่งเนาะค่ะ แต่บ่เข้าไป อัน ตัวเน้นตัวเจาะ แล้วก็เข้าไปตัวกลับเนาะ รอบพิเศษรอบพิเศษเพิ่น เพิ่นออกแปดศูนย์ค่ะ แต่ของล็อกเทียน เข้าไปศูนย์แปดเนาะ ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะค่ะ ก็ถือว่าเดินอยู่เนาะ กะขอบคุณขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ เข้าไปหนึ่งรอบเนาะค่ะ รูดสามนอยเพิ่นเข้าไปหนึ่งรอบเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ของล็อกเทียนทะเล มาเบิ่งตัวใหม่กัน ตัวใหม่สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว ถ้าไผชอบก็จัดเนาะค่ะ ขัดกับผ่าน วันที่หนึ่งพฤษภาคมเนาะค่ะ หกแปด มาลุ้นกัน รูดสามนอยของล็อกเทียนทะเลค่ะ วิ่งรูดก็จะมีเก้ากับหกค่ะ เน้นที่หกเก้าเนาะ สองตัวหกหาง เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด หกห้า หกสี่ หกสาม เบิ้ลก็จะมีเก้าเก้าหกหกค่ะ สามตัว สามตัว สามหาง เก้าหกห้า เก้าห้า เก้าเก้า เก้าหกค่ะ อ้าว ไผจะตาม ไผจะไปสาม ไปห้าน้อยเนาะค่ะ รูดสามน้อย ล็อกเทียนทะเลเนาะ เน้นเจาะเพิ่นเก้าหกค่ะ แล้วก็หกสี่ เก้าแปด สามหางเน้นตัวเดียวค่ะ เก้าเก้าหก แคปหน้าจอค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอพี่น้องโชคดีมื้อแลงเด้อค่ะ กับฮานอย ขอให้มีความสุขแล้วก็สุขภาพ กายและใจแข็งแรงเนาะ เดินทางไปไสก็ขอปลอดภัย เดินทางไปให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ